ไฟต์นี้บอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนครับโอ้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับนบิ๊กติดสังเวียนนะครับวันนี้นบิ๊กก็มีโปรแกรมมวยมาฝากกันหนึ่งคู่นะครับเป็นศึกชิงเงินรางวัลนะครับ 1M นะครับระหว่างฟานปะทะนะครับ หลักหายนะครับคู่ที่แฟนมวยนะครับพูดถึงกันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟานนะครับหน้าใหม่ไฟแรงที่ยังไม่เคยนะครับมีประวัติการชกมาก่อนนะครับแต่ฟอร์มนะครับ การซ้อมนะครับถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับโอ้โหหมัดหนักนะครับเดินเร็วนะครับพร้อมชนทุกจังหวะนะครับส่วนทางด้านนะครับหลักหายนะครับของจริงบนเวทีใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับคนนี้เนาะ ผ่านศึกมานะครับนับครั้งไม่ถ้วนนะครับชนะคะแนนแบบสวยๆหลายไฟนะครับเทคนิคดีนะครับสมองมวยนี่มาเต็มแน่นอนนะครับเกมนี้นะครับต่างคนต่างสไตล์กันชัดเจนนะครับคนหนึ่งนะครับหมัดนะครับคนหนึ่งนะครับเชิงจัดนะครับ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับคอมวยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้การบ้านแบบเน้นๆนะครับเชียร์มันๆนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับบ้านเขียวของผมนะครับเรื่องจริงเรื่องกีฬาแน่นอนนะครับและจะไม่พลาดนะครับโปรแกรมดีๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ